สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากิน ข้าวยำไก่แซ่บ นะครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวยำไก่แซ่บนะครับ
บุกครัวเลยใช่ไหม
เอาข้าวน้อยกลับเยอะได้ไหม
ได้ครับ <laughs> ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอขอข้างหน้าแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียว
ครับ ผมเอาข้าวยำไก่แซ่บเผ็ดน้อยไม่ใส่ข้าวคั่ว
ได้ครับ
เวลาผมกินข้าวกับลาบกับยำอะไรผมไม่ใส่ข้าวคั่วนะ
โอเคไม่เอาข้าวคั่ว
มันไม่เข้ากัน
ได้
เอาข้าวคั่วออกแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเช็ดข้าวคั่วออกไปให้แล้วค่ะ
นี่ครับ อันนี้ใส่แล้วมะนาวน้ำปลา
ใช่เลยตอนนี้จะเป็นน้ำปลาแล้วครับ เอาเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยครับเผ็ดน้อย
ประมาณนี้พอไหมคะหรือหรือเยอะไป
เออ พอครับ
จ้ะ
ประมาณนี้พอใช้ไก่ไหนทำครับเนี่ย
ไก่จะเป็นชิ้นข้างบนค่ะ
ที่บนนะครับ เชี่ยบนไหนครับ
อ๋อชิ้นแผ่นหน้าอกแผ่นนี้ค่ะ
ไหนครับไหนครับดูหน่อยครับ ชี้เลยครับ
อ่าเป็นอันนี้เลย
ครับ ข้าวยำไก่แซ่บครับ ผมจะกินสะใจให้ลืม เค เอฟ ซี ในห้างไปเลย นี่ครับข้าวเขาเม็ดนุ่มดีนะ ข้าวยำไก่แซ่บอร่อยกว่าในห้าง ผมชอบกินข้าวยำไก่แซ่บเหมือนข้าวกินข้าวกับลาบอะ ผมไม่ใส่ข้าวคั่ว เพราะไม่เข้ากัน อร่อยกว่าข้าวยำไก่แซ่บ เค เอฟ ซี ผมว่า ถ้าสั่งเผ็ดน้อยอย่างผมอ่ะ ไม่ใส่ข้าวคั่ว มันจะไม่ค่อย ดูสีไม่ค่อยดูเข้ม ข้าวยำไก่แซ่บร้านนี้ อร่อยกว่าในห้าง KFC ยังอาย